ฮัลโหล มีไร
แก ฉันรู้สึกว่าฉันหมดไฟว่ะ เอาจริงๆเรื่องของเรื่องอะคือเรารู้สึกไม่ได้อยากทำงานเหมือนเดิม เรารู้สึกเราเหนื่อย เราขี้เกียจ เราไม่ได้อยากทำอะไรเลยอะ คือเราก็ไม่รู้ว่าอาการแบบเนี้ยมันคืออะไรเว้ย แต่ที่รู้ๆอะคือเราเป็นแบบเนี้ยมาตั้งแต่ช่วงที่ต้องเรียนออนไลน์ บวกกับการที่ไม่ได้เจอคนเลยช่วงโควิด แล้วเราก็เลยไป research หาข้อมูลว่าไออาการที่เราเป็นแบบเนี้ยมันคืออะไร เราก็เพิ่งรู้ว่าอาการที่เราเป็นอะมันมีชื่อเรียกว่า burnout syndrome หรือเรียกเป็นภาษาไทยว่าภาวะหมดไฟ เขาบอกไว้ว่าภาวะหมดไฟอ่ะมันคือภาวะการเปลี่ยนแปลงทางด้านจิตใจที่ทำให้เราเกิดความเครียดเรื้อรังในการทำงานจนบางครั้งอ่ะเราก็เลยมีความรู้สึกเหนื่อยเราเบื่อหรือว่าเราหมด passion อะไรต่างๆทำให้เราอ่ะมีประสิทธิภาพในการทำงานที่ต่ำลงสาเหตุของภาวะหมดไฟของแต่ละคนมันก็ไม่เหมือนกันอีก อย่างเราอ่ะการเรียนออนไลน์คือการที่เราจะต้องมานั่งเรียนที่บ้าน จากบ้านอ่ะมันควรเป็นที่ที่มีไว้สำหรับพักผ่อน แต่เราอ่ะก็ต้องมานั่งเรียนหนังสือไปด้วย ทำให้เรา manage เวลาไม่ได้ ทำให้เราไม่ได้ productive ไม่ได้อยากตื่นขึ้นมาเรียนหนังสือเหมือนเดิม เราก็เลยสงสัยว่าแล้วคนอื่นล่ะที่เขาเรียนออนไลน์เหมือนกัน จะต้องเรียนที่บ้านเหมือนกัน เขามีความรู้สึกยังไงบ้าง
บางทีเนี่ยการที่เราเรียนออนไลน์แบบยาวๆทั้งวันเนี่ยค่ะมันทำให้เราแบบต้องโฟกัสอยู่กับสิ่งหนึ่งแล้วก็ทำให้เราแบบหลุดโฟกัสกับสิ่งรอบข้างได้ง่ายอย่างเงี้ยค่ะแล้วอีกอย่างคณะของน้องนะคะมันจะมีการที่เราอ่ะต้องไปศึกษาดูงานที่ต่างประเทศบ้างแต่ช่วงนี้อ่ะก็คือไปไม่ได้เลยมันทำให้เราขาดแรงบันดาลใจในการเรียนนะคะ
ก็มีปัญหาอีกนะครับพวกปัญหาแบบสภาพแวดล้อมตอนเรียนนะครับเพราะว่าเอ่อบ้านผมติดถนนนะครับแล้วก็มันแบบค่อนข้างมีเสียงดังเสียงรถเสียงอะไรเงี้ยครับก็เลยไม่ค่อยมีสมาธิในการเรียนเลยครับ
รู้สึกตึงเครียดไปหมดเลยค่ะแบบว่าเหมือนทั้งการเรียนแล้วก็แบบสังคมที่เราอยู่ตอนนี้แต่ว่าไม่ได้เจอผู้คนประมาณนี้ค่ะเราอยู่ในห้องแค่สี่เหลี่ยมอย่างเดียวทั้งวันเรียนออนไลน์อะไรอย่างเงี้ยค่ะมันเลยทำให้เกิดความตึงเครียดด้วย
ก็กิจกรรมอะไรที่เคยทำก็ไม่ได้ทำเลยก็แบบเอ่อรู้สึกอ่าขาดสีสันในในช่วงช่วงนี้ไปในในกิจกรรมนี้ไปเอ่อแล้วก็ในเรื่องของการเรียนนั้นก็รู้สึกกดดันนะครับเพราะว่าการเรียนเอ่อเราเรียนอยู่ในที่ที่เดิมๆนะฮะแล้วแบบสภาพแวดล้อมนี่มันไม่เอื้อต่อการเรียนรู้ของเราเลยก็จะทำแบบเราจะต้องฝืนตัวเองแล้วมานั่งเรียนแล้วก็ทำให้เราแบบเอ่อเครียดได้มากขึ้นนะครับในช่วงแบบนี้
งานทุกอย่างที่ต้องทำนะครับมันอยู่ในห้องห้องเดียวอะครับแบบเวลาพักก็อยู่ในห้องห้องเดียวเป็นห้องนอนเวลาทำงานก็อยู่ในห้องห้องเดียวเป็นห้องนอน แม้แต่กระทั่งกินข้าวก็อยู่ในห้องห้องเดียวเป็นห้องนอนก็เลยแบบ รู้สึกอึดอัดครับ
เรื่องเรียนก็ไม่ค่อยมีปัญหาอะไรนะคะ แต่ว่าจะมีปัญหาประมาณงานกลุ่มเพราะว่าจะแบบเพื่อนบางคนเหมือนเน็ตเขาไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยแล้วเหมือนแบบว่าเขาทำงานกลุ่มไม่ได้อะแบบ เขาซูมก็ไม่ได้แบบคอก็ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วเหมือนแบบว่าสมมติว่าถ้าแบ่งงานกลุ่มกันทำมันต้องทำกับคนคนเนี้ยก็คือเหมือนทำคนเดียวอยู่ดีเพราะว่าเน็ตเขาแย่
จากการที่เราฟังเพื่อนเล่าปัญหามาเราก็คิดว่าเรื่องเนี้ยมันไม่ใช่เรื่องเล็กๆแล้วอะ มันคือเรื่องที่เกิดขึ้นเกือบกับทุกคนในช่วงนี้ แล้วถ้าเราปล่อยไว้มันน่าจะส่งผลเสียต่อสภาพจิตใจในระยะยาวของเราได้ เราก็เลยไปศึกษาหาข้อมูลแล้วก็ปรึกษาผู้เชี่ยวชาญเพื่อให้เข้าใจในปัญหา แล้วก็หาแนวทางการแก้ไขให้กับตัวเราเองแล้วก็ทุกคนที่กำลังประสบปัญหานี้เหมือนกัน
ก็คือจริงๆแล้วอ่ะในส่วนของภาวะหมดไฟหรือว่า burnout syndrome เนี่ยมันเป็นเหมือนแค่ภาวะภาวะหนึ่งเฉยๆไม่ได้มีการบัญญัติถึงขั้นที่เป็นโรคทางจิตเวชแต่ว่าเมื่อเทียบกับโรคซึมเศร้าแล้วเนี่ยโรคซึมเศร้ามันคือโรคหนึ่งที่เป็นโรคที่มีผลกระทบต่างๆมากมายมากกว่ารวมถึงกับว่าใน part ของโรคซึมเศร้าเนี่ยสำหรับคนที่เป็นโรคซึมเศร้ามันเหมือนกับว่าโลกรอบตัวเขาทางโลกเนี่ยมันดำมืดไปหมดเลยมันมีเงาดำที่คอยเดินตามหลังเขาตลอดเวลามันทำให้ว่าไม่ว่าเขาจะทำอะไรไม่ว่าเขาจะหันไปทางไหนทุกอย่างก็จะดูมืดมนไปหมดเลยแต่ว่าต่างจากตรง burnout syndrome หรือว่าภาวะหมดไฟตรงที่ว่าในส่วนของ burnout เนี่ยมันจะเป็นความรู้สึกที่เหมือนกับว่าแบบเราหมดไฟกับการทำงานงานหนึ่งการหมดไฟกับการทำสิ่งสิ่งหนึ่งมากกว่ามันจะเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นกับในเรื่องของการเรียนหรือว่าการทำงานซะเป็นส่วนใหญ่แล้วก็สุดท้ายแล้วเนี่ยพอใน part ของ burnout อ่ะถ้าเรารู้สึกเบื่อเรารู้สึกว่าเราหมดไฟเนี่ยพอเราหันไปทำอย่างอื่นหันไปใช้ชีวิตเนี่ยสิ่งต่างๆมันก็จะกลับมาดีขึ้นได้ยกตัวอย่างง่ายๆก็เหมือนกับว่าเวลาที่เรานั่งเรียนอยู่แล้วเรารู้สึกว่าเราเบื่อเราไม่อยากเรียนแล้วเงี้ยแต่พอเราเลิกเรียนปุ๊บเราไปนั่งเล่นเกมสุดท้ายเราก็กลับมามีความสุขได้เหมือนเดิมอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างหนึ่งของภาวะที่เป็นแบบ burnout syndrome เนาะแต่ว่าถ้าสมมติว่าเป็น part ของซึมเศร้าเนี่ยมันก็จะเหมือนกับว่าเรียนก็ไม่อยากเรียนเล่นก็ไม่อยากเล่นคุยก็ไม่อยากคุยสังคมต่างๆทุกอย่างรอบตัวมันจะค่อนข้างพังไปหมดเลยอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าจริงๆแล้วถ้าเกิดว่าไม่รู้ว่าตัวเองอะอยู่ในภาวะที่เป็นทั้ง burnout หรือว่าอยู่ในขั้นที่ร้ายแรงถึงขั้นที่เป็นในส่วนของโรคซึมเศร้าถ้าถ้าสมมติว่าถ้าสมมติว่าเราไม่รู้ว่าเราอ่ะมีภาวะที่แบบว่าอยู่ในขั้นไหนระหว่างที่เป็นแบบ burnout หรือว่าหนักจนถึงขั้นซึมเศร้าก็แนะนำว่าให้ปรึกษาทางจิตแพทย์หรือว่าแบบนักจิตวิทยาบ้างเพื่อแบบว่าคอยบรรเทาปัญหาต่างๆตรงนี้เพื่อไม่ให้เกิดเรื่องเรื่องของความเครียดสะสมต่างๆแล้วก็ทำให้สภาพจิตใจของเรากลับมาฟื้นฟูได้ดีอย่างเดิม
เอาจริงๆเลยป่ะ พอได้ยินคำว่าให้ไปพบจิตแพทย์อะเราก็รู้สึกกลัวรู้สึกประหม่าเพราะรู้สึกว่าคนอื่นจะมองเราว่าเราเป็นบ้าหรือว่าเราไม่ปกติหรือเปล่า
จริงๆแล้วคือเราอ่ะก็ไม่ได้อยากให้คนทั่วไปอ่ะมองว่าการไปปรึกษาจิตแพทย์หรือว่าการปรึกษานักจิตวิทยาเนี่ยเป็นเรื่องที่แปลกเพราะว่าเรามองว่าจริงๆแล้วมันหลายๆครั้งที่คนคนเราเนี่ยเมื่อเรามีความรู้สึกที่อ่อนแออะไรเงี้ยเราสามารถแสดงด้านที่อ่อนแอของเราออกมาก็ได้เราไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นคนที่ perfect ตลอดเวลาเสมอไปเราไม่จำเป็นที่จะต้องเข้มแข็งตลอดไป เมื่อเรามีความรู้สึกเครียดมีภาวะต่างๆตามมาเนี่ยเรารู้สึกว่าการที่เราได้ปรึกษาใครสักคนหนึ่งซึ่งในด้านที่เป็นผู้เชี่ยวชาญในไม่ว่าจะเป็นจิตแพทย์หรือว่านักจิตวิทยาเนี่ยเขาสามารถช่วยในเรื่องต่างๆเหล่านั้นได้แต่ว่าสำหรับคนบางกลุ่มเนี่ยถ้าสมมติว่าเขาไม่ได้เปิดใจที่จะยอมรับในด้านด้านนี้แล้วเขารู้สึกว่าเขาสามารถฝ่าฟันปัญหาต่างๆในตัวของเขาเองเนี่ยมันก็เป็นอีกวิธีหนึ่งในการแก้ปัญหาของเขาเหมือนกันแล้วก็จริงๆแล้วเรารู้สึกว่าการที่หลายๆครั้งอ่ะภาวะ burnout syndrome มันเกิดจากความเครียดสะสมต่างๆซึ่งพอเราสะสมไปมากเรื่อยๆมันก็เหมือนกับการที่เรากำลังวิ่งแข่งไปอยู่เรื่อยๆโดยที่ในเมื่อเรารู้สึกว่าเราเจ็บเท้าพอเราก้มดูเราเห็นแผล สิ่งสิ่งนั้นก็จะทำให้เราหยุดแต่ว่าในเรื่องของสภาวะจิตใจต่างๆเนี่ยเวลาเราวิ่งอ่ะเราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าแผลมันเกิดขึ้นตอนไหนแผลมันลึกขนาดไหนมันมีความสะสมมากขนาดไหนสุดท้ายแล้วเราจะไปรู้จริงๆก็ต่อเมื่อตอนที่เราเจ็บปวดขึ้นมาเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นเราก็รู้สึกว่าเราก็อยากให้ใครหลายๆคนน่ะได้ดูแลเรื่องของสภาพจิตใจของตัวเองมากขึ้นมีความเป็นห่วงเป็นใยแล้วก็ให้ความสำคัญกับในเรื่องของสุขภาวะจิตใจของตัวเองมากๆด้วยเพราะฉะนั้นเราก็เลยไม่อยากให้มองว่าการปรึกษาจิตแพทย์หรือว่าปรึกษานักจิตวิทยาเนี่ยเป็นเรื่องแปลกอยากให้คนทั่วไปมองว่าเป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะปกติมากกว่า
เราว่าวิธีการแก้ปัญหาของแต่ละคนนะมันก็มีหลากหลายมากตามความชอบของแต่ละคน อย่างวิธีการแก้ปัญหาของเราอะคือการได้ไปทะเล เราไม่ต้องคิดอะไรไม่ต้องคิดถึงเรื่องงานไม่ต้องคิดถึงอะไรเลยให้สมองแล้วก็ร่างกายของเราอะได้พักผ่อนได้ฮีลใจที่ทะเลแล้วก็ค่อยกลับมาทำงานของเราใหม่ เดี๋ยวเราจะพาไปดูว่าเพื่อนๆอะมีวิธีการแก้ปัญหากันยังไงบ้าง
ที่ทำก็คือเนี่ยแบบว่าไม่ให้มัน down หรือว่า depress ลงไปกว่าเดิมก็คือแบบว่าอืมพยายามปล่อยใจสนุกสนุกแบบว่าไม่คิดอะไรหาอะไรทำแบบว่าหาซีรีส์หรือการ์ตูนดูเนี่ย
เราก็แบบช่วงนี้ก็หาแรงบันดาลใจออกไปดูโลกข้างนอกบ้างอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
อย่างน้อยแบบหาอะไรที่มันฮีลจิตใจเราได้อะค่ะ
วิธีแก้ปัญหาก็คือเหมือนแบบตั้งเป้าหมายของตัวเองไว้ว่าเอ่ออยากทำคะแนนให้ดีมากยิ่งขึ้นกว่าครั้งที่แล้วแล้วที่ผ่านมาครับ มันก็เลยแบบเหมือนมีไฟ เอ่อมีแรงในการอ่านหนังสือมากขึ้นอะไรเงี้ยครับ
ฟังเพลงบ้างอ่านนิยายบ้าง ทำในสิ่งที่ตัวเองรู้สึกว่าช่วยฮีลใจเรามากที่สุด
อย่างวันนี้ก็ออกมาดูหนังครับแบบว่าหาเวลาพักผ่อน ทำสิ่งที่ชอบอะไรอย่างนี้ถ้าวันไหนแบบ ไม่มีแรงจะทำงานก็แบบหยุดไปก่อนเลยครับแล้วก็หาอย่างอื่นทำ เพื่อเพิ่มพลังให้ตัวเอง
เรารู้สึกว่าวิธีการแก้ปัญหาที่ดีที่สุดอย่างหนึ่งก็คือคงจะเป็นการรับฟังเขา เป็นการรับฟังอย่างดีอย่าง active listening คนหนึ่งที่แบบว่าตั้งใจฟังเขามีแบบว่าอาจจะไม่จำเป็นที่จะต้องแบบว่าคอยถามเขาก็ได้คอยให้คำแนะนำกับเราก็ได้เพราะว่าในส่วนของการที่เราไปให้คำแนะนำเขาอ่ะบางทีคำแนะนำต่างๆนั้นนะเขาอาจจะไม่ได้ไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันเขาก็ได้แต่ว่าในส่วนของคำแนะนำนั้นนะถ้าเราให้ไปแล้วเราคาดหวังว่าเขาจะนำไปใช้ต่อสุดท้ายคนที่จะวกกลับมาเสียใจมันก็จะกลายเป็นเราเองที่รู้สึกน้อยว่าทำไมเขาถึงไม่เอาคำแนะนำเราไปใช้เพราะฉะนั้นก็ แค่รับฟังอยู่ข้างๆเขาก็คงจะเป็นอีกวิธีหนึ่งที่ค่อนข้างจะดีมากๆแล้วเนาะหรือถ้าสมมติว่าเราเป็นคนที่ไม่รู้สึกว่ารู้สึกว่าแบบเราไม่สามารถปรึกษาใครได้ไม่สามารถไม่มีเพื่อนที่คอยปรึกษาได้ไม่ได้มีคนรอบตัวปรึกษาได้อย่างเงี้ยทางจุฬาก็จะมีในส่วนของ Student Wellness อยู่ซึ่งอยู่ที่จามเก้าเนี่ยเขาก็จะเป็นศูนย์ศูนย์ที่คอยดูแลในเรื่องของสุขภาพจิตต่างๆแล้วก็ดูแลในส่วนนี้โดยตรงเลยก็สามารถ walk in ไปหาเขาได้หรือว่าจะติดตามผ่านทางช่องทางเพจ Facebook ด้านล่างตรงนี้ได้เลยประมาณนี้นะครับ